สวัสดีครับวันนี้วันที่วันนี้วันวันสวัสดีครับร้าน จี เอ็ม Shop นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าแปด ลูกค้ามาติดกันขโมย MSX นะครับ ก็ติดหน้าร้านนะครับ Facebook นะครับ ร้านกันขโมยรถนะครับ จี เอ็ม Shop นะครับ ก็มาติดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับ กดสองครั้ง ถ้ากดดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อก อ่า ถ้าล็อกสองครั้งนะครับ ล็อกปิดเสียง ตัวรถ ไม่ร้องนะครับ ไม่รบกวนชาวบ้านนะลำโพงเราไว้ตรงนี้นะครับ อ่า อยู่ๆมีคนมาแทงรูกุญแจนะครับ สมมตินี่กุญแจผีแทงเข้าไป ปุ๊บปิด ก็วันนี้มาติดอีกคันเนาะ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ร้านมีสามสาขานะครับ มีห้วยขวาง สมุทรปราการ แล้วก็เชียงใหม่นะครับ โอเคครับ นี่ครับ
อยากแบบนี้ไปเที่ยว
ครับ